สวัสดีครับท่าน เพื่อนๆ ผู้ชมผู้ฟังทั่วประเทศไทย วันนี้ผม จะ ขออนุญาตมาพูด หรือบรรยาย present เกี่ยวกับเรื่องยางเปอร์เซ็นต์นะครับ คำว่ายางเปอร์เซ็นต์ ความหมายก็คือ ยางที่ใช้แล้ว เหลือจำนวนกี่เปอร์เซ็นต์ เช่นว่า ยางชุดนี้ ยางเดิม 100% ใช้ไปแล้ว 25% เหลือสภาพอยู่ 75% เช่นนี้นะครับ ส่วนปียาง นั้นเป็นการกำหนดการผลิตของยางแต่ละยี่ห้อ แต่ละรุ่น มิได้ว่าเป็นเครื่องหมายถึงคุณภาพของยาง เพราะฉะนั้น ปียางที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปบางคนใช้เป็น มาตรฐาน ซึ่ง จริงๆเลยขออนุญาตพูดได้เต็มปากเลยว่าจริงๆแล้วปียางไม่ได้กำหนดคุณภาพของยาง จริงๆแล้วคุณภาพของยาง กำหนดโดยยี่ห้อของยางเป็นหลักโดยทั่วๆไปเช่น ยางจีนอายุ2ปี ยางคุณภาพดี ยกตัวอย่างเช่นของบริดจสโตน ใช้ได้5ปี เพราะฉะนั้นเมื่ออายุการใช้งานมันแตกต่างกันแต่คนไปวัดปียางมันจะทำให้มีความเข้าใจผิดและไขว้เขว เพราะทุกวันนี้จะเห็นได้ว่ามีผู้คนเข้ามาหาซื้อยาง โดยทั่วไปจะกำหนดปี แต่ไม่ได้กำหนดความปลอดภัยอายุการใช้งาน หรือว่าความทนทานการใช้งาน พวกนี้นะฮะส่วนใหญ่แล้วไปมองเอาว่าปียางเป็นตัวกำหนดคุณภาพยางความปลอดภัยของยาง สรุปได้ง่ายๆว่าเป็นความเข้าใจผิดของลูกค้าที่ใช้บริการเรื่องยางเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของยางเปอร์เซ็นต์นั้นก็อยากจะ แนะนำ ให้พวกท่านทั้งหลายได้รู้ว่า ยางเปอร์เซ็นต์ มัน ก็คือยางที่ใช้แล้ว ส่วนคุณภาพยางก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของยาง ส่วนความทนทาน ก็อยู่กับยี่ห้อของยางอีก เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ลูกค้ามาเลือกยางส่วนใหญ่จะเลือกยางที่อายุการใช้น้อยเช่นใช้มาปีหนึ่งสองปี อย่างปัจจุบันเนี้ย ปี21ลูกค้าก็มักจะมาหายางปี20 หรือยางปี 1918 แค่นี้เลยลงไปไม่เอา นะ เพราะฉะนั้นเมื่อเลือกยางลักษณะอย่างนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มักจะได้เป็นพวกยางจีน หรือยางคุณภาพต่ำที่ลูกค้าทั่วไปซื้อมา ก็จะใช้อยู่แค่ 2 ปีก็จะเปลี่ยนเลย เพราะว่าเป็นยางคุณภาพต่ำราคาถูก ส่วนยางคุณภาพดีราคาแพงอย่างเช่นบริดจสโตนมิชลินกู๊ดเยียร์ หรือยาง ยี่ห้อดังๆ นะหลายๆยี่ห้อ พวกนั้นบางทีใช้เป็น 5 ปี 10 ปี กลับกลายเป็นว่าไม่มีคนสนใจซื้อกลับมาซื้อยาง มือสองที่เป็นส่วนใหญ่เป็นยางจีนเพราะยางจีนส่วนใหญ่จะอายุปี สั้นมากเพราะว่าลูกค้าจะรู้ว่าใช้แค่2 ปีก็เปลี่ยน นี่คือตัวอย่างของเรื่องของยางเปอร์เซ็นต์ วันนี้ผมขอแนะนำเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจ หรืออยากจะซักถาม ให้คำขอคำแนะนำหรือว่า อยากจะ สั่งสินค้า ให้เราจัดหาให้เราก็เดินยินดีเพราะที่นี่เป็นศูนย์รวมยางเรามียางถึง 2,000 เส้น ยางเสียมีเป็นพันเส้นนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติชมได้ด้วยครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ